และที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานะคะ แม่ทัพภาคที่สี่ได้นำทุกภาคส่วนในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานคณะกรรมการอิสลาม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะ นักเรียนนักศึกษา แล้วก็พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ ร่วมกันปล่อยลูกโป่งแสดงพลังแห่งสันติสุขในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ เริ่มต้นกิจกรรมรอมฎอนสันติสุขและส่งเสริมพหุวัฒนธรรม สันติสานต่อรอมฎอนสันติสุข และส่งเสริมพหุวัฒนธรรม ที่ต้องการจะส่งเสริมด้านอัตลักษณ์ และก็กระบวนการอขออภัยค่ะ ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นนะคะ ให้แยกอย่างเท่าเทียมต่อพี่น้องประชาชนในทุกศาสนิกค่ะ ภายใต้การอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง อันจะนำไปสู่การสร้างบรรยากาศและความรู้สึกที่ดีของประชาชนตลอดห้วงเดือนรอมฎอนและเทศกาลสงกรานต์ และก็ขอให้ทุกท่านค่ะ ปฏิบัติศาสนกิจด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท ทำจิตใจให้สงบค่ะ ได้ผลบุญได้กุศลให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าเราเป็นคนดีก็จะนำความสุขความเจริญมาสู่ครอบครัวค่ะ